สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอคลิปเรื่อง อย่าเป็นพ่อแม่ที่รังแกฉัน หนุ่มน้อยคนหนึ่งเพิ่งจบการศึกษาด้วยผลการเรียนที่ดีเยี่ยม ไปสมัครงานในตำแหน่งผู้จัดการบริษัทใหญ่แห่งหนึ่ง หลังจากผ่านการสอบสัมภาษณ์ครั้งแรกไปแล้ว ผู้อำนวยการก็ได้เรียกเขาไปสัมภาษณ์เป็นครั้งสุดท้ายก่อนตัดสินใจ ผู้อำนวยการเห็นข้อมูลประวัติของเด็กนี้ พบว่ามีผลการเรียนที่เป็นเลิศในทุกวิชาตลอดมา นับตั้งแต่อุดมศึกษาจนจบมหาวิทยาลัย ไม่ปรากฏว่าเขาทำคะแนนตกเลย ผู้อำนวยการเริ่มถามว่า เธอเคยได้รับทุนการศึกษาอะไรหรือเปล่า เด็กหนุ่มตอบว่า ไม่เคยครับ ผู้อำนวยการถามต่อว่า คุณพ่อของเธอเป็นคนจ่ายค่าเล่าเรียนให้ใช่ไหม เด็กหนุ่มตอบว่า คุณพ่อของผมเสียไปตั้งแต่ผมยังอายุได้ขวบเดียวครับ เป็นคุณแม่ที่จ่ายค่าเล่าเรียนทั้งหมดให้ผม ผู้อำนวยการถามต่อว่า คุณแม่ของเธอทำงานที่ไหน เด็กหนุ่มตอบ คุณแม่รับจ้างซักรีดเสื้อผ้า ผู้อำนวยการขอดูมือของเขา เด็กหนุ่มยื่นมือที่เรียบลื่นไม่มีที่ติให้ผู้อำนวยการดู ผู้อำนวยการถามต่อว่า เธอเคยช่วยคุณแม่ของเธอทำงานบ้างหรือเปล่า เขาตอบว่า ไม่เคยครับ คุณแม่ต้องการให้ผมเรียนแล้วก็อ่านหนังสือสอบเยอะๆ คุณแม่ซักผ้าได้เร็วกว่าผมด้วยครับ ผู้อำนวยการบอกว่า ฉันมีเรื่องให้เธอช่วยทำอย่างหนึ่งนะ วันนี้เธอกลับไปที่บ้าน ช่วยล้างมือของคุณแม่ของเธอ แล้วกลับมาพบฉันอีกทีในวันพรุ่งนี้เช้า ด้วยความมั่นใจว่าโอกาสที่จะได้เข้าทำงานมีอยู่สูงมาก เมื่อเขากลับไปถึงที่บ้าน จึงรู้สึกเต็มใจที่จะล้างมือให้แม่ของเขา ฝ่ายแม่รู้สึกประหลาดใจและคนหวั่นใจ เธอส่งมือให้กับลูก หนุ่มน้อยค่อยๆล้างมือให้แม่ และน้ำตาก็ไหลออกมา เขาเพิ่งรู้สึกว่ามือของแม่นั้นช่างเหี่ยวย่นและเต็มไปด้วยริ้วรอยขูดข่วน และบางแผลพอโดนน้ำล้างก็ทำให้แม่เจ็บจนตัวสั่นระริก นี่เป็นครั้งแรกที่เด็กหนุ่มตระหนักรู้ว่า มือคู่นี้เองที่ซักผ้าทุกวัน เพื่อหารายได้มาส่งเสียให้เขาได้เล่าเรียน รอยแผลเหล่านี้คือราคาที่แม่ต้องจ่ายไป เพื่อความสำเร็จในการศึกษาของเขา เพื่อผลการเรียนที่ยอดเยี่ยมของเขา และอาจจะเพื่ออนาคตของเขาอีกด้วย คืนนั้นสองแม่ลูกได้คุยกันอยู่นาน เช้าวันต่อมาเด็กหนุ่มก็เดินทางไปที่ออฟฟิศของผู้อำนวยการ ผู้อำนวยการสังเกตเห็นน้ำตาในดวงตาของเขาจึงพูดขึ้นว่า ช่วยเล่าให้ผมฟังหน่อยว่าเมื่อคืนที่บ้านเธอทำอะไรบ้าง แล้วได้บทเรียนอะไร เด็กหนุ่มตอบว่า ผมล้างมือให้กับแม่ครับ แล้วก็เลยช่วยแม่ซักผ้าที่เหลือจนเสร็จ ผู้อำนวยการบอกว่าช่วยเล่าให้ฉันฟังหน่อยว่าเธอรู้สึกอย่างไร เด็กหนุ่ม ข้อที่ 1 ผมได้รู้ซึ้งถึงคำว่าสำนึกในบุญคุณ ถ้าไม่มีแม่ก็คงไม่มีความสำเร็จของผมด้วย ข้อ 2 จากการช่วยแม่ทำงาน ผมได้รู้ว่ามันลำบากยากเย็นยังไงกว่าจะทำอะไรออกมาได้สักอย่างหนึ่ง ข้อที่ 3 ผมได้เรียนรู้ถึงความสำคัญของความรักและความผูกพันในครอบครัว ผู้อำนวยการจึงบอกว่า นี่คือสิ่งที่ฉันต้องการ ฉันอยากได้คนที่รู้ค่าของการได้รับความช่วยเหลือ อยากได้คนที่เข้าใจถึงความลำบากของใครสักคนในการจะทำอะไรมาได้สักอย่าง และอยากได้คนที่ไม่ได้ตั้งเงินเป็นเป้าหมายในชีวิตแต่เพียงอย่างเดียว มาเป็นผู้จัดการให้ฉัน เป็นอันตกลงว่าฉันรับเธอไว้ทำงาน ในเวลาต่อมาเด็กหนุ่มคนนี้ก็ได้ทำงานอย่างหนัก และได้รับความนับถือจากผู้ใต้บังคับบัญชา ลูกจ้างทุกคนทำงานเป็นทีมอย่างขยันขันแข็ง กิจการของบริษัทก็เจริญก้าวหน้าเป็นอย่างดี เด็กที่ถูกตามใจจนเป็นนิสัย ได้รับทุกอย่างที่ต้องการ จะสร้างนิสัยเอาแต่ใจตนเอง และเห็นแก่ตัวเองเป็นอันดับแรก เขาจะไม่สนใจความเหนื่อยยากของพ่อแม่ เมื่อถึงวัยทำงาน เขาก็จะคาดหวังว่าใครๆก็ต้องเชื่อฟังเขา เมื่อเขาเป็นผู้จัดการ เขาจึงไม่มีวันรู้ว่าบรรดาลูกจ้างนั้นลำบากอย่างไร และมักจะโทษคนอื่น คนลักษณะนี้อาจจะทำงานได้ แต่จะประสบความสำเร็จแค่ช่วงหนึ่ง แต่ในที่สุดแล้ว เขาจะไม่สำเนียกคุณค่าของความสำเร็จ หากยังคงคร่ำครวญ เครียดครึ่ง และไม่มีวันรู้สึกพอ ถ้าเราเป็นพ่อแม่ประเภทนี้ที่ปกป้องลูกแบบนี้ จงถามตัวเราว่า เรากำลังให้ความรักกับลูกหรือกำลังทำลายเขากันแน่ เราให้ลูกมีบ้านหลังใหญ่ๆ อยู่กินอาหารดีๆ เรียนเปียโน ดูทีวีจอใหญ่ แต่เวลาที่เราตัดหญ้า ลองให้ลูกได้ทำด้วย หลังอาหาร ให้เขาช่วยล้างถ้วยล้างชามของตัวเอง กับพี่ๆน้องๆ ไม่ใช่ว่าเราจะไม่มีปัญญาจ้างคนใช้ แต่เพราะเราอยากให้ความรักกับพวกเขาอย่างถูกวิธี เราอยากให้เขาเข้าใจว่า ไม่ว่าพ่อแม่จะจนหรือจะรวย วันหนึ่งก็ต้องผมขาวแก่เฒ่าลงไป เหมือนกับแม่ของเด็กหนุ่มคนนี้ สิ่งที่สำคัญที่สุดที่ลูกของเราจะได้เรียนรู้คือ รู้คุณค่าของความพยายาม ได้รู้จักคำว่าความยากลำบากมันเป็นอย่างไร และได้เรียนรู้ที่จะทำงานร่วมกับผู้อื่นให้เป็น ที่มาจากบทความและรูปภาพ จากเพจพูดไปสองไพเบี้ยนิ่งเสียตำลึงทอง สวัสดี